สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ FQ Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ crossover ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมสูงในกลุ่มคนเมือง กับ Suzuki Brezza รถที่เน้นความคุ้มค่าดีไซน์ทันสมัยและการใช้งานที่คล่องตัวเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และคนที่ต้องการรถประหยัดดูแลง่าย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Brezza มาพร้อมลุคที่ดูแข็งแรงแบบ SUV แต่ยังคงความกระทัดรัดด้านหน้ามีไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดกระจังหน้าทรงสปอร์ตช่วยเพิ่มความดุดัน เส้นสายตัวถังด้านข้างดูเรียบแต่มีมิติ ซุ้มล้อสีดำช่วยเสริมภาพลักษณ์สายลุย ล้ออัลลอยดีไซน์ทันสมัยเพิ่มความโดดเด่น ด้านท้ายรถออกแบบเรียบง่ายแต่ดูสมดุล ไฟท้าย LED เพิ่มความชัดเจนและความปลอดภัย ภายในห้องโดยสาร Suzuki Brezza ให้ความรู้สึกโปร่งและใช้งานง่าย วัสดุภายในเน้นความทนทานและดูทันสมัย คอนโซลหน้าจัดวางปุ่มต่างๆ อย่างเป็นระเบียบหน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสะดวกเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการใช้งานประจำวันพื้นที่แถวหลังเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คน และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่ใช้งานได้จริง เหมาะกับการเดินทางในเมืองหรือทริปสั้นๆ ด้านสมรรถนะ Suzuki Brezza มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินที่เน้นความประหยัดและความคล่องตัว การตอบสนองคันเร่งเหมาะกับการขับในเมือง ขับง่ายไม่กระชากระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับถนนหลากหลายสภาพ ทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระเล็กน้อย ตัวรถยกสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปช่วยให้ผ่านทางขรุขระได้ดีพวงมาลัยเบาควบคุมง่ายเหมาะกับผู้ขับทุกเพศทุกวัย ด้านความปลอดภัย Suzuki Brezza ให้ระบบพื้นฐานที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวถุงลมนิรภัย และเซ็นเซอร์ช่วยจอดเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน สำหรับราคาของ Suzuki Brezza ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญโดยจะอยู่ในช่วงประมาณ 600,000 ถึง 800,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง โดยรวมแล้ว Suzuki Brezza คือรถ crossover ขนาดเล็กที่คุ้มค่า ประหยัดขับง่าย และเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการรถอเนกประสงค์ในงบประมาณสบายๆ ขอบคุณครับที่รับชม FQ Auto Garage อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ FQ Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ crossover ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมสูงในกลุ่มคนเมือง กับ Suzuki Brezza รถที่เน้นความคุ้มค่าดีไซน์ทันสมัยและการใช้งานที่คล่องตัวเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และคนที่ต้องการรถประหยัดดูแลง่าย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Brezza มาพร้อมลุคที่ดูแข็งแรงแบบ SUV แต่ยังคงความกระทัดรัดด้านหน้ามีไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดกระจังหน้าทรงสปอร์ตช่วยเพิ่มความดุดัน เส้นสายตัวถังด้านข้างดูเรียบแต่มีมิติ ซุ้มล้อสีดำช่วยเสริมภาพลักษณ์สายลุย ล้ออัลลอยดีไซน์ทันสมัยเพิ่มความโดดเด่น ด้านท้ายรถออกแบบเรียบง่ายแต่ดูสมดุล ไฟท้าย LED เพิ่มความชัดเจนและความปลอดภัย ภายในห้องโดยสาร Suzuki Brezza ให้ความรู้สึกโปร่งและใช้งานง่าย วัสดุภายในเน้นความทนทานและดูทันสมัย คอนโซลหน้าจัดวางปุ่มต่างๆ อย่างเป็นระเบียบหน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสะดวกเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการใช้งานประจำวันพื้นที่แถวหลังเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คน และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่ใช้งานได้จริง เหมาะกับการเดินทางในเมืองหรือทริปสั้นๆ ด้านสมรรถนะ Suzuki Brezza มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินที่เน้นความประหยัดและความคล่องตัว การตอบสนองคันเร่งเหมาะกับการขับในเมือง ขับง่ายไม่กระชากระบบเกียร์ทำงานนุ่มนวลช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับถนนหลากหลายสภาพ ทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระเล็กน้อย ตัวรถยกสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปช่วยให้ผ่านทางขรุขระได้ดีพวงมาลัยเบาควบคุมง่ายเหมาะกับผู้ขับทุกเพศทุกวัย ด้านความปลอดภัย Suzuki Brezza ให้ระบบพื้นฐานที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวถุงลมนิรภัย และเซ็นเซอร์ช่วยจอดเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน สำหรับราคาของ Suzuki Brezza ถือว่า
Hi. Can you please subscribe to my YouTube channel? If you follow, I will post every day. Like and subscribe and have a great day.